โอเคครับน้องๆตอนนี้นะครับน้องๆก็อยู่ในช่องป๋าเมลเองครับนะครับผมมา วันนี้นะครับผมพี่นะครับผมก็จะมาสุ่ม skin Ryoma Miracle นะครับผม เขาว่ากันว่า skin นี้นะครับผมถ้าเกิดน้องสุ่มจนครบหกครั้งนะครับน้องจะได้ skin Zill ไปด้วยนะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมพี่ก็เตรียมคูปองมาทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบสาม คูปองนะครับผมมาดูกันว่า skin Ryoma ระดับ Miracle นี้จะใช้คูปองจำนวนกี่คูปองมาดูกันเลยครับ โอเคครับเริ่มแรกนะครับผมก็มาตรงคำว่าห้าคูปองนะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมของ Ryoma นะครับผมกดเข้าไปเลย เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็จะเจอหน้าต่างนี้นะครับผมเห็นไหมครับเมื่อเปิด เห็นไหมครับเมื่อเปิดครบหกครั้งนะครับผมรับเลย skin Zill นะครับผมในนี้ก็จะมี skin ที่เรายังไม่เคยมีนะครับผมอ่าเริ่มแรกนะครับผมเราจะใช้ห้าคูปองนะครับผมห้าคูปองนี้มาดูกันว่าเราจะได้ไหมนะครับผมอ่ะ ไม่ได้สิถ้าเปิดง่ายๆอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ป๋าเมลอะครับเราก็จะใช้คาถานะครับผมเริ่มแรกนะครับผมคาถา ตูจงออกไป คนดีจงเข้ามาไปเลยครับเริ่มแรก ห้าคูปองครับอืมเราได้ skin เอ่อการเปลี่ยนมันเป็นชุดปะเออมันเป็นมันเป็นเหมือนเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี skin นะครับอืมเราได้ของ Zill มานะครับผมเราเปิดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับเอาใหม่ครับ skin สอง เราจะเปิดครั้งที่สองนะครับโดยใช้คูปองสิบแปดคูปองเราจะใช้คาถา ชัชชาติ ผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีไปรอบที่สองฮะ โอ้โหเราได้นาคอสมาทำไมอะครับ หินเลื่อนขั้นนาคอสเอามาทำไมก็พอดีว่านาคอสเราเวลตันแล้วอะครับไม่เห็นต้องใช้เลยอะ เอาใหม่อะเอาใหม่เอาคาถานี้เอาคาถานี้ว่ะ เอาคาถาไม่รู้ไม่รู้นะครับผมไม่รู้ไม่รู้ยืมเพื่อนนะครับผมคาถาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ยืมเพื่อนมายืมเพื่อนมาไม่รู้ไปเลยครับสามสิบเก้าคูปอง โอ้โหได้ลูกแก้วอะไรก็ไม่รู้อะครับผม ไม่ไหวเลยไม่แบบคาถาแต่ละคาถานี่ไม่ได้เลยนะครับผมเราต้องคิดใหม่ครับผมเอาเป็นนี้ดีกว่า เอาเป็นคาถานี้ดีกว่า เอาเป็นคาถาพระบิดาครับผมพระบิดาพระบิดาผู้สร้างโลกกี ไปเลยครับหกสิบเก้าคูปองท่าหกเก้าไปเลยครับผม โอ้โห ได้บัตรเปลี่ยนชื่อ ไม่ไหวเลยครับได้บัตรเปลี่ยนชื่อเนี่ยเอาใหม่เลย เอาใหม่ครับผม เรา ยังเหลือเพชรอีก เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสอง เพชรชิวๆอ่ะครับน้องๆมันก็ชิวๆอ่ะ มาครับผม หนึ่งร้อยเก้าคูปองไปครับ โอ้โหคัมภีร์เลื่อนขั้นเอามาทำไมก็ไม่รู้ ไม่ดีเลยอ่ะโอ้โห ก็ออกยากเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่าตอนนี้นะครับ เฮ้ยมันเหมือนเปิดฟรีห้าครั้งนะครับผมเราเปิดครบไปแล้วเราเปิดไปหกยัง ขออีกครั้งหนึ่งแล้วกันมันน่าจะต้องเปิดอีกครั้งหนึ่งปะ รอบนี้ไม่ต้องพูดพังทำเพลงเอาเลยครับผม ROV เกมที่โนหนึ่งแห่งวงการของ อาร์ โอ ซุยเอาใหม่ฮะ ROV เกมที่อันดับหนึ่งของวงการเกมนะครับผม ไปเลย นี่เราอวยสุดๆแล้วมันต้องเอามาดิโอ้โห skin อาต้ามาทำไมเนี่ย ตัวอาต้าดิเอามาทำไม เอาใหม่ เอาเรียวมาเอาเรียวมาจงมาไปครับ โอ้ยไม่ไหวเลย มันไม่ออกสองครั้งนี่มันต้องมาแล้วแหละสองครั้งอ่ะเออสองครั้งมันต้องออกแล้วเฮ้ยสองครั้งเนี่ย เอาใหม่ครับ เราจะทำตามสายันขอให้เธอจงไว้ใจ และศรัทธา เรียวมะจงออกมาโอ้โห ไปไปไปไอ้เหี้ยเพลงอัปมงคลว่ะ ไปซิลออกมาที่ซิล เฮ้ย เออเนี่ย skin Zill มาแล้วครับผม มาไหนขอยนโฉมหน่อยสิ ขอยนโฉมหน่อยสิ มาครับ skin Zill กันเลย โอ้ไม่สวยอ่ะส่วนตัวนะครับพี่ว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ มาของจริงอยู่ไหนตามหาของจริงเท่านั้น ดีของจริงฮะ skin Ryomaระดับ miracle กดรับเลยครับคนดู
剣にその血を捧げよ。
นี่อย่างเฟี้ยวนี่ซามูไร ไอ้ฟันไปหนึ่งทีเย็ดเค ดาบอย่างใหญ่อะครับผม ดาบอย่างใหญ่อย่างเฟี้ยวอะ โอ้ได้กรอบด้วยนะครับผม ของจริงอะของจริงที่เหลือเรากดกดรับไปกดรับไป ของแบบเกลือเกลือกดรับไปกดรับไปเกลือ เฮ้ยแมว มันเกลือเกินไปอะครับ เมื่อกี้เราใช้ไปพัน เท่าไหร่พันเจ็ดปะประมาณพันเจ็ดนะครับผม จากเจ็ดพันห้าเออประมาณพันพันไม่รู้อ่ะพันเจ็ดปะ เออประมาณพันเจ็ดเราใช้ไปพันเจ็ดคูปองนะครับผมเราได้มานะครับ แล้วพี่จะกดร้านค้าทำไมวะเฮ้ย นะครับ ขอยนชมหน่อยสิ Ryoma ระดับ Miracle โอ้ก็ skin ที่มันเยอะครับน้องๆ ไปฮะ
天は高く鳥の飛び回るに任せ、
โอ้ skin อะไรก็ไม่รู้
海は広く魚の。
ยากูซ่า เอามาทำไม นี่มันต้อง skin Miracle อย่างนี้ ฟันไปหนึ่งที นี่ นี่ ฟันไม่ได้อีก เป็นไง โคตรจะหล่อเท่ฮะ สวมใส่ไปเลย โอเคครับผมเป็นยัง โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับการรีวิว skin Ryoma นะครับผมนี่เราใช้ไปทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คูปองนี่แหละประมาณนี้แหละเออลองไปบูบอกกันเราเดี๋ยวพี่จะขึ้นขึ้นเลขไว้ให้เลยเนี่ยมาประมาณนี้นะประมาณนี้โอเค เป็นไงหล่อเท่มากเลยครับผมใครที่ชอบใครที่อยากได้นะครับผมใครที่ชอบใครที่อยากได้อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับผมแล้วก็กดติดตามกด subscribe กระทืบไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
Okay.